สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้กันก็จะมารีวิว ว่า ผ่าน N3 นะคะ ผ่าน N3 มาเนี่ยใช้หนังสืออะไรบ้างที่อ่านมานะคะ ก็ การเพิ่งสอบผ่าน N3 นะคะ ด้วยคะแนนที่แบบว่าแค่ฉิวเฉียดนะเป็นการสอบครั้งแรกนะคะ เนาะแล้วก็ มาดูว่าการใช้หนังสือเรียนอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการเรียนที่ใช้เวลานานมากพอสมควรเพราะว่า ไม่ได้เรียนทุกวันนะคะ อันแรกก็คือนะคะ การเรียนเนี่ยใช้เรียนจบมินาโนะนิฮงโกะนะคะ เล่มนี้ที่ญี่ปุ่นการเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะเรียนกับครูญี่ปุ่น เรียนที่ศูนย์นะศูนย์ ที่เป็นแบบว่าสำหรับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โรงเรียนนะไม่ใช่โรงเรียนแบบที่แบบสำหรับเรียนภาษาญี่ปุ่นนะเป็นศูนย์ สำหรับต่างชาติที่จะเรียนภาษาอะไรเงี้ยแต่ก็มีค่าใช้จ่ายในการเรียนอยู่นะก็คือ ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย400 เยนนะคะแล้วก็ <coughs> แต่ว่าจ่ายเป็นเดือนเดือนหนึ่งก็ ถ้าเรียนสักประมาณ4ครั้งก็ 1,600 เยนอะไรประมาณเนี้ยก็คือครั้งละ 400 เยนนะคะครั้งหนึ่งก็เรียน2ชั่วโมงโอเคก็การเรียนมินาโนะนิฮงโกะนะคะที่ญี่ปุ่นจะมี2เล่มก็คือเล่มสีแดงจะเป็นเล่ม จากบทที่1ถึงบทที่25นะคะ นะถ้านี่ก็เป็นบทที่เล่มที่2ก็เป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือ บทที่26ถึงบทที่50นะคะแล้วก็มี2เล่มนะคะที่ญี่ปุ่นฉบับภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็จะเรียน เล่มละ1ปีนะคะก็คือสีแดงเนี่ย1ปีแล้วก็สีฟ้าเนี่ย <coughs> 1ปีนะคะก็คือไปเรียนแค่วันอาทิตย์2ชั่วโมงนะคะเรียนอาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเองแล้วก็มีการบ้านนะเซนเซก็จะมีการบ้านให้กันก็ทำไปตามนั้นนะก็ <coughs> เล่มสีฟ้าเนี่ยการ เรียน รวมทั้งหมดเรียน2ปีเนาะมินาโนะนิฮงโกะซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะแค่ไม่กี่เดือนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วแต่โรงเรียนนะคะ แล้วแต่โรงเรียนบางคนเรียนเองก็อาจจะเร็วนะคะก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่ม <coughs> บางคนก็มาแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะว่า กี่เดือนกี่เดือนได้อันนั้นก็คือแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ว่า limit ของคนเลยนะคะเพื่อนแล้วแต่เราจะไปเปรียบเทียบเนาะ ก็นั่นแหละการเรียน2ปีนะแล้วก็ปีที่3ก็เรียนซ้ำมีการเรียนซ้ำแต่ว่าเหมือนเราไปเริ่มตอนแบบว่าหลายๆบทแล้วว่ามันมีช่วงโควิดเนาะการก็เรียนไปประมาณ ไปไม่กี่เดือนอะ <coughs> แล้วก็เรียนยังไม่จบเลยนะคะตรงนี้ก็หยุดไปอีกแล้วนะเพราะว่าโควิดแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยนะ ก็ไม่ค่อยได้เรียนนะอันนี้เรียน2ครั้งแต่ว่าก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างนี่นะคะแล้วก็ยังไม่จบด้วยก็ถือว่าเรียนไป1รอบแล้วกันเนาะ แต่ใช้เวลา2ปีนะ แล้วก็ จบมินนาโนะแล้วก็ มาสอบ ก็เลยจะลงสอบ N3 เลย ถ้าลงจบเล่มนี้แล้วสอบ N3 เลยได้ไหม การตอบเลยว่า grammar หรือบางอย่างคำศัพท์มันไม่ได้มีในนี้นะ N3 นะ อันนี้คือพื้นฐานจริงๆอ่ะ ก็มีแต่ไม่เยอะนะคะ เราต้องมาหาหนังสือที่เป็น N3 โดยเฉพาะนะ grammar มันจะมี grammar N3 พวกศัพท์ N3 อะไรเงี้ย การก็ใช้ เล่มนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นิฮงโกโซมาโตเมะนี่อ่านไม่ค่อยออกนะนิฮงโกโซมาโตเมะเนี่ยค่ะ ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะ ผ่านมาก็ <coughs> อ่านไม่ค่อยถูกหรอก <laughs> อาศัยจำเอาแต่ว่าเป็นคนที่พูดแย่นะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็จะมีสี่เล่มแต่การซื้อมาแค่3เล่มก็จะมีศัพท์นะ แต่ว่าหน้าปกมันจะเป็นอีกอย่างนะ แต่ว่าเอาทิ้งไปแล้วนะ นี่อันนี้ก็คือหน้าปกมันจะเป็นรูปแบบนี้นะ เป็นรูปนกฮูกแบบนี้อันนี้คือ N2 การซื้อมาเตรียมไว้นะคะ ไอ้เล่มนี้ก็ N3 นี่ซื้อมาเตรียมไว้เหมือนกันตั้งนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาอ่านตอนที่จบมินาโนนิฮงโกะแล้วก็มาอ่านตอนก่อนสอบแค่ <coughs> 3 เดือนนะคะก่อนหน้านั้นก็เคยเรียนบ้างแต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่องไม่จบอะไรเงี้ยเรียนนิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี grammar มีบึงโปนะคะ grammar แล้วก็ เป็นคำศัพท์นะคะเป็น vocabulary นะ คำศัพท์นะแล้วก็อันนี้ก็จะมี reading นะ reading ก็คือการอ่านก็จะมีพวก เนี่ยค่ะให้เราฝึกอ่านนะคะแต่ reading นี่การไม่ได้อ่านนะ ไม่ได้ใช้นะอันเนี้ยไม่ได้ใช้อ่ะ ใช้อยู่นิดเดียวนะ นี่ค่ะก็จะมีการอ่านนะ reading ก็หัดอ่านไป แล้วก็นี่ก็จะมีเป็นแบบว่า เป็นช้อยๆคำถามแบบเนี้ยเป็นคำศัพท์เป็นคันจิ นะ นี่ค่ะ เป็น500คำถามนะคะ นิฮงโกะ500คำถามเลยค่ะเล่มนี้เลยนะคะสีเขียว ก็จะมีบึงโปนะก็แล้วก็คำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมีคันจิมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไวยากรณ์เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีไวยากรณ์กับคันจินะอันนี้เป็นฝึกทำข้อสอบเนี่ยค่ะ เนาะมี500คำถามนี่ก็ทำอันนี้จบอยู่จบสรุปแล้วทุกเล่มคืออ่านจบแต่ว่ามาจบก่อนสอบนะจบตอนก่อนสอบ เอ้ยทุกเล่ม reading ไม่ได้อ่านนะคะเพื่อน reading นี่อ่านไม่จบเลย แล้วก็ เนี่ยค่ะเล่มเนี้ยกันก็ใช้เล่มนี้แหละ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบนะฝึกทำข้อสอบ เป็นร้อยๆข้อนะฝึกทำข้อสอบ การอ่านอะไรอย่างเงี้ยฝึกทำข้อสอบ ทุกอย่างอ่ะ คันจิอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ นะเป็นร้อยๆข้อนะเพื่อนแล้วก็ ตอนสอบก็เตรียมตัวยังไงบ้างนะก็ตอนสอบเนี่ยจะแบ่งเป็น3 part นะคะก็คือ part คำศัพท์ใช่ไหมคะ คำศัพท์ <coughs> ก็จะมีพวกคันจิพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละ30 นาที30 ข้อนะคะข้อละ1 นาทีคิดดูเรา ถ้าเราคือต้องการทันทีอ่ะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่าที่ญี่ปุ่นสอบที่ไหนๆก็น่าจะเหมือนกันเนาะแต่ที่ ญี่ปุ่นเนี่ยตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยก็คือเริ่มอะไรเงี้ยห้ามแตะอะไรเลยนะห้ามแตะ ปากกาห้ามแตะอะไรเลยอ่ะพอเขาเริ่มเราถึงจะแบบเริ่มได้ห้ามเปิดข้อสอบอะไรเงี้ย แล้วก็ดินสอเราต้องเตรียมไปให้พร้อมนะเพราะว่าถ้าหักเนี่ยเรามัวมาเหลาดินสอเนี่ยเสียเวลานะคะ <coughs> ต้องเตรียมไป 2-3 ด้ามแล้วก็ เอาไว้เผื่อพลาดนะคะแล้วข้อละ1 นาที30 ข้อหมดเวลาปั๊บวางดินสอเลยนะ คือเราไม่ต้องคิดมากถ้าไม่แน่ใจก็วงไปเลยนะเพราะว่าไม่มีโอกาสกลับมาย้อนใหม่อีกแล้ว แล้วก็นั่นแหละ30 ข้อข้อละ1 นาทีอันนี้เป็นข้อที่แบบเครียดที่สุดเลยนะ <coughs> เพราะว่า <coughs> เราเหมือนทำไม่ทันอ่ะ แต่ก็ไม่เครียดเท่าไหร่ไม่เครียดเท่า reading นะ reading ก็คือเป็น part ที่2ที่เราต้องสอบใช่ไหมอันนั้นก็ อ่านนะอ่านแล้วมัวแต่อ่านไงอ่านจับใจความใช่ไหมอ่านเป็นหน้ากระดาษแล้วเรามาตอบแค่ข้อเดียวอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำความเข้าใจกับบทความที่เขาให้มาหรือ ที่เขาให้เราอ่านแล้วก็มากามาเลือกอะไรเงี้ยว่าเขาถามอะไรนะคะ นั่นแหละนั่นก็คือ reading การทำไม่ทันนะคะก็ยากอยู่ทำไม่ทันเกือบ 10 ข้อนะประมาณ5 ข้อขึ้นอ่ะแต่ก็กานะกาทุกข้อก็คือเดาเดาเดาเอาเงี้ยแล้วก็ part ฟัง part ฟังนี่การได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะก็50เต็ม60นะมันจะ60 60 60ใช่ไหม reading การก็ ไม่ผ่านนะ <laughs> ได้แค่60ได้แค่26นะแล้วก็ คำศัพท์ก็เฉียดฉิวได้31นะมันจะเต็ม60หมดเลยนะแต่ว่า reading เนี่ยการได้50เต็ม60เนาะก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดในบรรดา3ประเภทมันก็เลยช่วยให้การผ่านมาได้ ทำไมการถึงผ่าน reading นะเพราะว่าการชอบฟังเป็นคนชอบฟังฝึกฟังมาก่อนหน้านี้แล้วนะฟังนี่ฝึกมาตั้งแต่สมัยยังไม่ลงสอบนะ ก็คือเข้าไปหาแล้วก็ฟังอะไรเงี้ย <coughs> ก็คือเพื่อนๆก็ ให้อ่านเพราะว่าเราต้องการสอบ N3 ใช่ไหม เราก็ต้องอ่านคำศัพท์ N3 เราจะไม่ไปอ่านอย่างอื่นเลยนะคะอันนี้ก็คือวิธีการของเรานะการนี่อ่านอันนี้ก็อ่านแค่รอบเดียวอ่านก็ไม่จบแต่ว่าคือจะเน้นไงเน้นอ่ะไม่อ่านอย่างอื่นอ่ะไม่ไปอ่านมินานะมินาโนะอะไรอย่างเงี้ยคือ <coughs> จบแล้วอันเนี้ยเป็น basic ของเราเฉยๆเราก็มาติวอ่านอันนี้เลย อ่านที่เป็นเกี่ยวกับ N3 ล้วนๆเนี่ยเลย เพราะว่าเราต้องการ JLPT ใช่ไหม คำศัพท์มันจะมีอยู่ กี่คำไม่รู้ของ N3 เนี่ยน่าจะประมาณ50คำเนาะคันจิ คือเราก็จำไม่ได้หมดหรอกแต่ว่ามันจะผ่านๆอ่ะ ผ่านผ่านผ่านหูผ่านตาอะไรเงี้ยแล้วก็ นั่นเลยค่ะ ส่วน listening เราฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังที่มันเป็นแนวข้อสอบนะคะ ก็ฟังแนวข้อสอบนั่นแหละก็ฝึกทำด้วยแล้วก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็อัปโหลดแอปพลิเคชันนะคะตาม โทรศัพท์นะแล้วก็พิมพ์ไป N3 listening test หรือว่า N3 บึงโป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ grammar N3 test อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาให้เราเลือกเราก็เลือก มานะคะแล้วเราก็ฟังนะฟังทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะ ก่อนสอบนี่แหละก็คือลงไว้ กันยาใช่ไหมแล้วก็ย้ายบ้านด้วยอะไรด้วยตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ก็ฟังทุกวันวันละนิดๆนะคะ นั่นเลยค่ะก็คือให้เราเนี่ยมุ่งไปที่ไอ้นี่เลย N3 เลยนะคะเพราะว่าเราต้องการสอบผ่านไง เราอย่าเพิ่งไปเรียนอันอื่นที่มันแบบว่าที่ไม่เกี่ยวนะ N2 ก็บางทีก็หรือว่า N4 บางทีก็แบบเผลอๆเหมือนกันนะไปอุ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้ลองเล่นแต่คือคิดไปคิดมาคือเสียเวลา เพราะว่าเรามาเพ่งประเด็นกับตรงนี้เลยดีกว่านะเพื่อน <coughs> เนาะอันนี้ก็คือที่การผ่านมาแบบเฉียดฉิวนะคะ <laughs> แต่ก็ดีแล้วที่ผ่านถ้าไม่ผ่านก็คือก็น่าจะต้องสอบให้ได้นะเพราะว่า นั่นแหละว่าจะถ้านี่ไม่ได้ครั้งที่สองก็น่าจะผ่านคิดว่าอย่างนี้นะ แต่ก็ผ่านมาแบบเฉียดฉิวเนาะก็มั่นใจอยู่ว่าไม่ได้มั่นใจนะก็คือ50-50 ว่างั้น เดี๋ยวเพื่อนๆนี่ค่ะก็คือที่การ อ่านนะคะเรียนมินาโนะจบนะแล้วก็มาหนังสือสามเล่มนี้แค่นี้เองนะหนังสือพวกชุดนี้นะคะก็ตามนะคะตามช่องที่เขาติว นะคะครูมีอะไรชาวภาษาญี่ปุ่นส่วนมากกันจะตามพวกชาวภาษาญี่ปุ่นเนาะเพราะว่า เว็บของไทยอ่ะอยู่ช่องของไทยยังไม่ค่อยมีค่ะมีแต่ช่องของ เซนเซชาวญี่ปุ่นนะที่เข้ามาแบบว่าติวอะไรอย่างเงี้ย ติวให้มีอยู่หลายช่องนั้นเพื่อนลองค้นหาเดี๋ยวนี้มีช่องใหม่ๆมาเยอะเพราะว่า ช่วงโควิดเนาะมันมีการเรียนออนไลน์นะมันก็เลยเกิดขึ้นช่องใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากนะถ้าใครแบบมาอยากจะสอบช่วงเนี้ย คือหนังสือเนี่ยไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วไม่ต้องซื้อเยอะเหมือนสมัยก่อนเลยเนาะก็คือซื้อแค่นี้พอแล้วเราก็ติวเอาตาม YouTube <coughs> ตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะครูเขาจะสอนดีแต่ว่าอย่างครูภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะสอนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าดีนะเราฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะชิน การเนี่ยพอ <coughs> การเรียนกับครูภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหมการก็พอไป เจอแบบที่มันมีอะไรนะ เรียกอะไรอะโรมันจิการอ่านไม่เป็น <laughs> การจะอ่านไม่เป็นนะ แล้วก็จะอ่านเป็นแค่คันจิที่มันมีตัวฮิรางานะกำกับฟูริงานะกำกับอะแต่ถ้ามีเป็นอะไรนะ เป็นโรมาจิจะปวดหัวมากนะ ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยไม่ไป ก็เลยฟังแต่แบบนี้นะ แล้วก็ฟังครูญี่ปุ่นบ่อยๆบ่อยๆ แล้วเราก็ได้การหลักการฟังด้วยเนาะ เราก็จะได้เรื่องฟังด้วยเนาะ เพราะว่าครูเขาก็จะรู้ว่าเราระดับไหน เขาก็ไม่ได้พูดภาษายากเท่าไหร่นะ แต่บางคนครูบางคนก็ใช้อธิบายภาษายากขึ้นนะ สมมติว่าสอนเรา N3 เนี่ย แต่อธิบายคำอธิบายเนี่ยศัพท์ระดับ N2 N1 ก็มี คือเราไม่รู้หรอก แต่ว่าสามีเราเนี่ยลุงเนี่ยเขารู้ไงเขาบอกคนนี้นะใช้สอน <laughs> อธิบายและใช้ศัพท์ <laughs> ยากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย เออบางทีเราก็งงๆอ่ะนะคือนั่นแหละ แต่ก็ยังดีอ่ะเราก็อาจจะได้ศัพท์ใหม่มา มันฟังไม่เข้าใจ100%หรอก แต่บางทีก็ฟังไปเรื่อยๆ มันก็เข้าใจนะเพื่อนมันก็จะชินอ่ะมันก็จะได้เรื่องของการฟังด้วย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนี่เนาะก็ให้เรามุ่งที่มารีวิวเหมือนแบบว่า เออ ให้มุ่งที่คำศัพท์ อ่านคำศัพท์ก่อนเลย เราจะได้จำเพราะว่าเราจะได้ไปอ่านพวก reading แล้วเราจะเข้าใจนะ เพราะว่าคำศัพท์นี่เบื้องต้นเลยนะ เราต้องรู้นะ พอคำศัพท์จดเสร็จแล้วก็เราค่อยไปgrammar แล้วกันเนาะ grammar เสร็จแล้วก็ไป reading น่าจะเป็นสุดท้ายเนาะเป็น แต่ว่า reading นี่ฝึกอ่านอ่านบ่อยๆนะ เราจะได้อ่านทันนะคะ เออ ต้องหัดอ่านบ่อยๆเนาะ เออ โอเคค่ะเพื่อน นี่เนาะการก็มาแชร์นะ โอเคเนี่ย ผ่าน N3 มาได้ด้วยสิ่งนี้แล้วก็หัดทำข้อสอบนะเป็นข้อสอบของ T Sensei นะคะเพื่อนก็ถ้าสนใจก็ไปติดต่อที่ T Sensei นะ ไปเข้าไปที่เพจของ T Sensei นะ ก็น่าจะมีสอนออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็อะไรนะ มีข้อสอบนะ อาจารย์เขามีข้อสอบขายให้เรานะเขาก็จะแปลให้มาแต่เขาใช้ฮิรางานะนะ ซึ่งเป็นแบบวิธีที่การชอบไงเออ ใช้ฮิรางานะแบบกำกับถ้าอ่านไม่ออกกำกับคันจิอ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็นั่นแหละจะแปลแล้วเราก็จะรู้วิธีแปลนะเออวิธีแปลว่าอ๋อแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าอะไรเงี้ย นั่นแหละ การก็ใช้ข้อสอบของ T Sensei นะคะเพื่อนๆก็ลองไปติดตามที่เพจของ T Sensei นะคะ ก็จะนั่นแหละที่ผ่าน N3 มาได้เนาะก็ขอบคุณข้อสอบของอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณหนังสือเล่มนี้นะคะ <laughs> โอเคเพื่อน บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ